ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ถึงร้าน Kenshin สาขาอโศกแล้วค่ะ
เข้ากันเถอะ เย่
ข้าวเนื้อย่างอุ้ย
มาถึงร้าน Kenshin Izakaya แล้วค่ะเหนื่อยมาก เราจะมาดูกันนะคะเมนู
ข้าวหน้าคอหมูย่าง
ได้ค่ะ
แล้วแว่นเอาอะไรไหม
เอาซารุ อุด้งซารุอุด้งนะคะ
ซาลูอุด้ง
เครื่องดื่ม
เอาเซตผักดองเกี๊ยวซ่าค่ะ
ได้ค่ะอยากกินอะไรไหม
เอาอะไร ตับไก่หมูสามชั้นย่าง
อันนี้อะไรอ่ะ
หมูสามชั้น
สามชั้นย่างเกลือค่ะ
เอาสามชั้นย่างเกลือด้วย
อยากกินอะไรเปล่า
อืมมีชามะนาวไหม
ไม่มีมีแต่ชาเขียว
งั้นเอาสไปซ์
ได้ค่ะ อันไหนขายดี พี่อยากกินอะไร
เป็นยูสึค่ะที่คล้ายๆน้ำมะนาว
อ๋อเอานี้ละ
ได้ค่ะ
ยูสุซาวะ
ก่อนไหม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right.
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาที่ร้าน
อืม
Kenshin Izakaya นะ มากับเพื่อนกิฟ ร้านนี้นะคะก็เดิน จาก MRT ป่ะ
เดินจาก MRT MRT สุขุมวิท
สุขุมวิท
ใช่แล้วหรือว่าถ้าเป็น BTS ก็เป็น BTS อโศก
ว้าวซารุ
อ๋อมีไข่นกกระทาด้วย
อุด้ง ใช่ค่ะ ซารุอุด้ง อาหารก็เริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเราสั่งอะไรบ้าง เมนูวันนี้นะคะที่เราสั่งนะคะที่ร้าน Kenshin Izakaya นะคะก็ จะมี ซารุอุด้ง แล้วก็อันนี้ข้าวอะไรนะอีก
ข้าวหน้าหมู อะไรสักอย่าง
ข้าวหน้าหมู อันนี้คือหมูสามชั้น
อันนี้หมูสามชั้นย่างเกลือ
แล้วก็เกี๊ยวซ่านะคะ
แล้วก็มีผักดอง
ผักดอง
กรุบกริบ
น้ำนะคะ อันนี้ก็จะสั่งเป็นน้ำยูสุนะคะ ตามธรรมเนียมนะคะ ถ้ามาร้านญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
โอ้น่าจะอืม
เขาก็จะมี ล้างมือก่อนนะคะ
อืม
เป็นไงคะ เป็นไงคะ
ซุป อร่อยว่ะ
น้ำยูสุอร่อยมากค่ะ นี่ใช่ไหมคะ ก็ต้องชิมนี้ก่อนกิน ก็ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อืม
เป็นไงบ้าง
สมกับเป็นสาว ชิบูย่า
ชิบูย่า girl วันนี้เพื่อนกิฟเราก็มาเป็นชิบูย่า girl นะ โอ้ยอะ สวยว่ะ ชิบูย่า girl กู
อันนี้คือ ให้ดู
อยู่ตรงไหน ไปกินเสร็จแล้วก็ไปเอาออกกันค่ะ ไปเข้าห้องน้ำดูบรรยากาศในรีสอร์ท
ว้าว this is
ว้าว เราก็จะเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสวยมากเลยอะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่ดองกี้นะคะ Donkihote ว้าว
อุ้ยน่ากินใหญ่มากอะ
เขาขายเป็นอย่างนี้เนาะ159 บาทนะคะ นี่เป็นโซนผักญี่ปุ่นองุ่นญี่ปุ่น
เออหวานเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นโซนชีสนะคะ ชีสตระกูลชีส
เอออันนี้เอาไปใส่ขนมปังน่าจะฟิน
น่าได้อยู่อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ import จากญี่ปุ่น นี่โซนปลาแซลมอน
อันนี้มันจะเป็นแต่หัวอย่างเดียวนะ
กิฟบอกว่าจะเอาไป
ราคา
ต้มให้กับ
ต้มให้จิ้มแจ่ว
น้องหมากินจิ้มแจ่วกิน
เนี่ย
แซลมอน
400
นี่แบบแรกกินเป็นซาชิมิได้เลยเนาะ
ใช่ เต็มไปหมดเลย
สายซาชิมิอ่ะคือคงชอบแน่ๆ นี่คืออะไรอ่ะ แซลมอนเหมือนเดิม
อันนี้ก็น่าจะแซลมอนนั่นแหละแซลมอนย่าง
มันยาก
อ๋อ น่ากินไปหมดเลยมีหมื่นหมดหมื่น
ชาเฮ้ยมันญี่ปุ่นนะ
ไม่
399 บาท เย่ราเมงข้อสอบก็มาอยู่ที่นี่นะคะอิชิรันราเมง
สำหรับ5 มื้อ799 บาท
จัดไป
หนาวไหม
หนาวอยู่นิดนึงนะ
คอสเพลย์มึง
อุ้ย
maid จ้า
ชุด maid ก็มา
ไอ้เหี้ย
อะไรชุดกันฝนเหรอ
ไม่ใช่ชุด maid ชุดคอสเพลย์เฉยๆอ่ะปาร์ตี้
ไอ้ยะเนี่ยแก๊งเราอะ
ไอ้เหี้ย Seven Day มากนี่คนละสี
แก๊งเราต้องใส่อย่างนี้ อ๋ออันนี้เอาไว้แบบ
อันนี้จะเป็นพวกเครื่องสำอางแล้วก็ของ
แล้วก็ของพวก กระทะอย่างเงี้ยในเครื่องครัว
ผ้าขนหนูแผ่นรองนั่งที่นั่งหมอน
เจลปรับอากาศ เขาบอกว่าเจลปรับ
เปิดฝาไว้แล้วก็มีกลิ่นอะไรอย่างงี้
เธอละพี่เลยกระทะแม่บ้านทั้งหลายนะคะ นี่
อันนี้ที่ปิดถุง
ถุงขนม มีกระทะก็มีหลายไซส์ สีขาว ครับ ฟองน้ำมหัศจรรย์
ฟองน้ำเหรอ
เช็ดได้ทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นที่กรองค่ะกรองกาแฟ กระทะเคียวเซรา item แม่บ้านนะคะ อันนี้ของสารยานะคะสารยาดีทุกอย่างครับขายของหน่อย แล้วก็น้ำยาสระผมของสารยาก็ดีใช้อยู่ครับยาสีฟันของญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อโอ้ยคิตตี้ กระปุกกระปิก
น่ารักมากเลยค่ะ
ตำนานสบู่ก้อน่จากญี่ปุ่น
สบู ตำนานสบู่ก้อนจากญี่ปุ่น
สบู่ในตำนาน ขออ่าน
Beauty Soap
Cow Brand Beauty Soap Moisture
เอาไปทำอะไรคะหน่อย
สบู่ที่อยู่คู่กับคนญี่ปุ่นมามากกว่า100 ปีทำจากไขมันนมวัวแท้ๆอันนี้กูว่าถ้าคนผิวแห้งใช้อ่ะน่าจะโอเคกว่า
100 ปีครับ ที่สำคัญราคาถูกด้วยนะ29
แต่
บาท
ใช่
29 บาท เย้อันนี้มาโซนของเล่นญี่ปุ่นนะคะ
เอาชินจังเป็น
คิเมสึโนะยาบะนะคะ ทันจิโร่ ว้าว นี่จะเป็น figure นะคะ เรโงคุ ว้าวอันนี้ก็จะเป็นของทันจิโร่นะคะ เนซึโกะเนซึโกะ
มันคือแบงค์ออมเว้ย
นี่ไง เด็กๆชอบไหม
อ่า เออดาบพิฆาตอสูร
ใช่ดังข้าสู โซน figure นะคะ ขวัญใจ หนุ่มๆอันนี้ก็ วันพีซ ว้าว กันดั้มนะ นี่ก็เป็นโซนชุดคอสเพลย์ นารูโตะ อันนี้คือไส้กรอกแบบสำเร็จรูปเหรอ
มึงมันคือสปาเกตตี้ <laughs> คือเป็นสปาเกตตี้
ฮะ ไม่ใช่ไส้กรอกเหรอ อันนี้เส้น ราเมง
โอ้ยกิมจิ
โอเด้งนาเบะ139 บาท
มีน้ำซุปให้ด้วยนะ
จริงเหรอ
เออเนี่ยในถุงเนี่ย
เฮ้ยน่ากินว่ะ
ไปเสียบไม้กิน
ใช้ได้เลย139 บาท อันนี้คือโซนของเขานะคะอาหาร
ของโปรด อันนี้เริ่มจะเป็นเกาหลี
เกาหลี คือคิดถึงเกาหลีมาก
ใช่แต่ตอนนี้อยากได้มันหมู
วันนี้ one day trip ของเรา จะจบแล้ว
ใช่ค่ะยาวนานมากค่ะ
นานปะ
จาก เยาวราชสู่สุขุมวิท
ใช่แต่ก็สนุกดีนะ มาแบบไม่มี plan นะคะวันนี้เรา
มาแบบไม่มี plan ไม่ได้วางแผนอะไรทั้งสิ้น
ใช่ ดองกี้นอก plan
อืม
Kenshin Izakaya นอก plan
นอกแผนนะคะ
เยาวราชนอก plan เพราะจริงๆกิฟอยากไป สำเพ็ง
สำเพ็ง <laughs> แต่ก็ไม่ได้ไป
ทุกอย่างคือนอก plan หมดเลย
ใช่แต่นอกแผนดีแล้วเพราะว่าถ้าเราไปสำเพ็งอ่ะเราเปียกฝนแน่ๆ
ใช่ งั้นก็ bye bye นะ ว้าว Donkihote